วิธีการปอกทุเรียนนะครับนี่ครับ เกาะร่องเอ่อเฉาะเฉาะร่องเสร็จแล้วเราก็กะเฉาะตรงกลางนะครับเนี่ย ดูสวยเลยนะครับ นะครับ การปอกทุเรียนก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ ศิลปะ ปอกทุเรียนเป็น เราก็ขายทุเรียนได้นะครับเนี่ย พูสวยเลยนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ปอกจากก้นนะครับ ไปที่ปลายนะครับ จะมีร่องอยู่นะครับ รับมีดให้คมนะครับสำคัญเลยนะครับ นี่เห็นไหมนะครับ มีร่องอยู่นะครับเฉาะร่องไปเลยนะครับ นี่คือวิธีการปอกทุเรียน ที่ถูกต้องนะครับที่ถูกต้อง มีดต้องคมนะครับ ปอกลงชบชบชบเลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ